ครับ สวัสดีครับ กับผมนายพุทธิพงษ์ตุ้มมี ตำแหน่ง ประธานศูนย์จัดการกองทุนชุมชน บ้านหนองมะเขือหมู่ที่2ตำบลทุ่งสำราญอำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น ได้ก่อตั้งตามแนวทางของกรมการพัฒนาชุมชนเมื่อพ.ศ. 2561 กิจกรรมหลักของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนคือการบริหารจัดการหนี้ สมาชิกที่กู้ ไปหลายสัญญา จากกองทุนชุมชนต่างๆในหมู่บ้าน นอกจากนั้นกิจกรรมเครือข่ายของกลุ่มออมทรัพย์ เพื่อการผลิตซึ่งเป็นแกนหลักของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนเช่นการบริหารเงินทุนหมุนเวียน เพื่อลงทุนประกอบอาชีพ การจัดสวัสดิการชุมชนด้านต่างๆโดยมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองมะเขือเป็นแกนหลักของศูนย์จัดการกองทุนชุมชน สมาชิก ของศูนย์ จัดการเงินทุนชุมชนบ้านหนองมะเขือนี่ ที่สมาชิกกู้ไปประกอบอาชีพ มีหลากหลายอาชีพ ที่ สมาชิกประสงค์ที่จะไปทำกิจการ หนึ่งก็ด้านการเกษตรปลูกผักปลอดสาร ด้าน เลี้ยงหมูด้านอื่นๆที่ประกอบอาชีพ ที่เป็นเด่นขึ้นมา ในรอบปีที่แล้วก็เลี้ยงหมูนี่กิจกรรมใหม่ๆอาชีพเสริมใหม่ๆ เลี้ยงหนูพุก ส่วนการตลาด ส่วนมากนี่ก็ การตลาดตามตลาดนัด ตาม ตลาดนัดเคลื่อนที่แต่วันจันทร์วันพุธวันอะไรมีทุกนัด นำออกสู่ตลาด บางทีก็มาสั่งถึงบ้าน จากเลี้ยงหมูนี่มันมี พ่อค้ามาติดต่อถึงฟาร์ม ที่ของสมาชิกที่กู้ไปประสบความสำเร็จ
สวัสดีครับผมนายสัญญาสุดชาติครับ อยู่บ้านหมู่2หนองมะเขือครับ แล้วก็เป็นเจ้าของฟาร์มหนูนะครับ ก็ที่ได้ผมได้มาเลี้ยง เปิดฟาร์มหนูนี่ก็เพราะว่าไปเห็นหมู่ด้วยกันประเทศ คู่ ฟาร์มคือกันอยู่ จังหวัดเลยครับ เลยก็ได้ไปยืมเงินกองทุน ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านหนองมะเขือครับ ก็ได้มาทำ กิจการนี้ครับ คือการตลาดก็คือ ก็หมู่เดียวกันนี่แหละครับ เขา สิรับซื้อคืน รับซื้อคืนไปฟาร์มเขา เขาว่าเขาก็ บ่จำกัดที่เอาคืนซื้อเบิด แต่ว่าบ่มีคนเอาไปขายให้เขามีแต่คนขายต่อไปเลยครับ
สวัสดีครับ ผมนายวิชัยชานนท์ครับ อยู่บ้านหนองบักเขียตำบลโคกสำราญอำเภอ บ้านแฮด ฟาร์มหมูอยู่นี่คือเป็นของผมครับเป็นเจ้าของฟาร์มหมู <coughs> ตกแต่ละรอบก็สิกำไรประมาณ20,000กว่าบาทนี่แหละครับ เลี้ยงอยู่4 เดือนเทื่อก็4 เดือนครึ่ง4 เดือน ก็ขายได้ครับ ผมก็ได้ไปยืมเงินชุมชนบ้านหนองบักเขียนี่แหละครับ มาซอยเหลือครอบครัว เลี้ยงลูกให้ลูกเรียนหนังสือจบทุกคนพุ่นละครับ ขอบคุณชุมชนหนองบักเขียหลายๆเด้อ ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ บ้านหนองมะเขือหมู่ที่2ของเรานี่มีพื้นที่สาธารณะ ที่เป็นพื้นที่เสื่อมโทรม ก็เลยได้ นำมาจัดสรรให้สมาชิก ภายในหมู่บ้านหนองมะเขือนี่122 แปลง ผู้มาใช้ ผลประโยชน์ ปลูกผักปลอดสาร เป็นรายได้อาชีพเสริมของหมู่บ้าน ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านหนองมะเขือได้สนับสนุน เงินทุน ให้กับสมาชิก เพื่อ นำไปซื้อเมล็ดพันธุ์ต้นพันธุ์ เพื่อมา ปลูก ในพื้นที่ ให้ได้ผลประโยชน์ รายได้เพิ่ม ให้กับสมาชิก ตลอดปี
ศูนย์จัดการกองทุนชุมชน บ้านหนองมะเขือ เยี่ยม เฮ้